สวัสดีครับ สวัสดีครับผม กิน - เที่ยว - เฮลตี้ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆ ไปงานวิ่งที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็เป็นงานวิ่ง เมืองเหน่อสุพรรณบุรี สองพันยี่สิบสี่ ครับ หลังจากคราวที่แล้วเราไปวิ่ง ที่บุรีรัมย์กันมานะครับ ก็ มาเดือนกุมภาพันธ์ เราก็ ไปกิน - เที่ยว - เฮลตี้กันที่สุพรรณบุรีบ้างนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจอดอยู่ที่ปั๊มปตท.ตรง ไทรน้อยนะครับผม ก็เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวก็เดินทางไปสุพรรณกันครับ ไปงานวิ่งกันครับ ไปไปด้วยกันครับผม เดี๋ยวเราไปสุพรรณบุรีนะครับ สุพรรณบุรีเมืองเหนือ เดี๋ยวเรากาแฟก่อนครับ เดี๋ยวเดินทางกันต่อครับ โอเคครับ พร้อมเดินทางกันต่อครับ ไป ไปกันครับ สุพรรณบุรีเมืองเหนือ ไปครับ เดินทางต่อได้แล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาถึงที่พักครับ เดี๋ยวเราแวะที่พักก่อนนะครับ ตอนนี้วันนี้เรามาสุพรรณบุรีเราก็ จะมาพักกันที่โรงแรม สองพันบุรีนะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันก่อนครับ เนี่ยข้างบนไปดูครับ
ไปกันเลย
โอ้โหดูโรงแรม ใช่โรงแรม ไป มาครับมา เดี๋ยวไปเช็คอินกันก่อนนะครับ เอ่อผมจอง ที่พักไว้ จาก Booking นะครับ booking ดอท คอม แต่ไม่รู้ว่า เอ่อ ราคาเท่าไหร่จำไม่ได้ละ หกร้อยสิบสองบาทครับ นี่นี่นี่ นี่ เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันครับ
ถูกมาก
ไป ไปครับ โรงแรม โรงแรมใหญ่อยู่นะครับ น่าจะดีนะครับ เดี๋ยวลอง ไปดูนะครับ ไป โอเคครับได้ครับ ห้อง สองห้าหนึ่งสี่ครับ ชั้นห้า ในที่พักเดี๋ยวเราไปที่พักกันก่อนครับ ครับ มาครับ ไม่รู้ว่าห้องจะดีไม่ดียังไงไม่รู้ไปดูกันครับ ก็จองมาแค่หกร้อยกว่าบาท ห้าสี่ ห้า อ่า เอาเป็นเตียงแบบนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่เตียงใหญ่ได้เป็นเตียงเล็ก โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่สนาม กีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
อยู่ที่มอกีฬา
มอกีฬาใช่ไหมครับ ครับ อันนี้ก็ มาเรามากันที่งานเอ็กโปของ ของงาน เอ่อเมืองเหนือมาราธอนนะครับ นี่ระยะ สิบ กิโลเมตร สตาร์ทตีห้านะครับ แต่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะ เอ่อพรุ่งนี้วิ่ง half นะครับ half มาราธอน ยี่สิบเอ็ด กิโล เดี๋ยวไปดู route วิ่ง ยี่สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบเอ็ด กิโล สตาร์ท ตีสี่ครึ่งครับ เดี๋ยวเรามาวิ่งกันพรุ่งนี้ครับตีสี่สามสิบนาที โอเคครับ มาถึงแล้วนะครับ สุพรรณบุรีสเตเดียม ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรา จะมาวิ่งกันที่นี่นะครับ อ่า ข้างหน้าจะเป็น จุด start finish นะครับ ก็มีระยะ สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตรนะครับ มียี่สิบเอ็ดกิโล สิบกิโล ห้ากิโล มีครบทุกระยะเลยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้คนน่าจะเยอะนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าจะมีคนวิ่งเยอะแค่ไหนนะครับ ครับ ตรงนี้ก็เป็น เอ็กซ์โป นะครับ เอ็กซ์โป ขายของก็ เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยครับว่าจะซื้อกางเกง เกงวิ่งหน่อยครับ ลืมเอากางเกงวิ่งมาวันนี้ เดี๋ยวไปดูกางเกงวิ่งก่อนมีหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ไป ก็อยากจะซื้อกางเกงรัดรูปไม่รู้มีหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน ถ้ามีก็โอเคครับเดี๋ยวถ้าถ้าอ่ะ
สองร้อยบาท
ไหน
อ่ะตอนนั้น
ไหน
นี่สองร้อยเนี่ย
เออเออโอเคครับ ได้แล้วครับกางเกงวิ่งโอเคเลย ได้แล้ว
ถ่ายให้หน่อย
ครับ
ถือกล้องให้
นี่นะครับ ตอนนี้เรามาที่หมู่บ้านมังกรสวรรค์นะครับ สวยมากเลยครับ ที่สุพรรณบุรีนะครับ เยี่ยมครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าตีสี่ครึ่งเราจะวิ่งยี่สิบเอ็ดกิโลนะครับ ตอนนี้ก็มาหาของกินก่อนนะครับ ที่อุทยานไปที่หมู่บ้านมังกรสวรรค์นะครับ ไป สวยครับสวย ไปดูของกินกันครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เหมือนจะมีวิ่งผ่านมังกรสวรรค์หรือเปล่าไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ สวยมากสวยมาก เห็นนะครับ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรี สวยมากครับ เยี่ยมครับ สุพรรณบุรีเมืองเหน่อมาราธอนพรุ่งนี้น่าจะสนุกครับ สวยมาก ตัวนี้ตรงตลาดศาลเจ้าพ่อ เมืองสุพรรณบุรีครับ เดี๋ยวเราเดินมาดูของกินกันครับ เดี๋ยวหาซื้อของกินเอาที่นี่เหรอครับ ก็เดี๋ยวดูของกินกันครับว่ากินอะไรดี กินตุนไว้ก่อนครับ โอเคครับ กลับถึงที่พักแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะพักผ่อน นอนก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่ อ่าที่จุดสตาร์ทนะครับผม นี่ครับ เจอกันครับ เสื้อเตรียมเรียบร้อยครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันครับพรุ่งนี้ บ๊ายบาย โอเคครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม ก็ เดี๋ยวเราจะเดินทางจากที่พัก ครับ ไปที่ สุพรรณบุรีสเตเดียมนะครับสนามกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีไปงาน สุพรรณบุรีเมืองเหนือนะครับ รีบอยู่ไหนวะเนี่ย จำไม่ได้เดินลงไปเอาแล้วกัน ก็ เราพักอยู่ที่ โรงแรม สองพันบุรีนะครับ ก็เป็นโรงแรม ใหญ่อยู่นะครับประจำจังหวัดหรือเปล่าไม่รู้สมัยก่อนครับโรงแรมไม่ได้เป็นโรงแรมใหม่นะโรงแรมเก่าหน่อยครับ เดี๋ยว ไปกันครับตอนนี้ก็เวลา เกือบเกือบจะตีสี่แล้วครับ วิ่งตีสี่ครึ่งครับไปรีบไป นี่ครับล็อบบี้ล็อบบี้อยู่ข้างหน้าครับ ไปก่อน จะทันไหมเนี่ย ไปครับไปเจอกันที่ สนามครับไป โอเคครับ <coughs> ถึง สนามกีฬา สุพรรณบุรีแล้วนะครับ สุพรรณบุรีสเตเดียม อันนี้น่าจะเป็นนักวิ่ง มาราธอนครับ สู้ๆนะครับ สู้ๆนะครับ อันนี้นักวิ่งมาราธอนนะครับไม่รู้กี่โลละน่าจะ สี่ห้าโลมั้ง ก็เราเดินมาอยู่ข้างหน้า สุพรรณบุรีสเตเดียมนะครับสนามกีฬาสุพรรณบุรี อันนี้น่าจะเป็นมาราธอนนะครับระยะมาราธอนห้าชั่วโมง สวัสดีครับสู้ๆครับกี่โลแล้วครับวิ่งไปกี่โลแล้วครับ
ประมาณห้าโลนิด
ห้าโลนิดๆใช่ไหมครับขอสู้ๆครับอีกสามสิบกิโล ครับ นู่นครับเขาบอกห้าโลหน่อยๆ ไปเรื่อยๆครับโอ้โหห้าโลห้าโลหน่อยๆ สี่สิบนาที เขาปล่อยตีสามครึ่ง อ่าประมาณสี่สิบนาทีครับ นี่ครับสนามกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรี ครับกินเที่ยวเฮลตี้ วันนี้เรามาสุพรรณบุรีกันนะครับ มาวิ่งสุพรรณบุรีเมืองเหนือมาราธอนสองพันยี่สิบสี่ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันครับ เดี๋ยววันนี้ผมวิ่งระยะ ยี่สิบเอ็ด จุดหนึ่ง กิโลเมตรนะครับระยะฮาล์ฟมาราธอนครับ ปล่อยตัวตีสี่
ขาด้านหลัง
สามสิบนาทีนะครับ
ทิ้งน้ำหนักไปขาข้าง
ตอนนี้ตีสี่สิบสองแล้วครับ
ขาข้างที่งอน้ำหนักต้องร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะให้มั่นคงเลยค่ะ อย่าให้เข่าเลยหัวแม่เท้าเปลี่ยนข้างค่ะ
เดี๋ยวไปวอร์มดีกว่า
อีกหนึ่งนาทีแป๊บหนึ่งค่ะ โอเค แยกเข่ากับเท้าอยู่แนวเดียวกันนะคะเข่ากับเท้าเท้ากว้างๆนะคะเท้ากว้างกว่าเข่า เอามือดันเข่าแล้วก็ปิดลำตัว
ยี่สิบเอ็ดกิโลจะปล่อยแล้ว
ได้เลยค่ะ
เราดู
ตอนนี้เรียกว่าเราก็จะเรียกว่าเปลี่ยนระบบนะคะเดี๋ยวเพื่อที่จะเซ็ต
ก็อีก
ในระยะ
น่าจะสิบกว่านาทีครับ
กิโลหรือว่า
ปล่อยตัวแล้ว
นะคะในระยะต่อไปที่จะมีการปล่อยตัวในไม่กี่นาที
โอเคครับอันนี้ก็บรรยากาศ ด้านหลังจุดปล่อยตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นซุ้ม ซุ้มนวดนะครับ ยืด คลายเส้น คณะวิทยาศาสตร์การกีฬา นวดกล้ามเนื้อ นวดกล้ามเนื้อก่อน ยังไม่นวดครับวิ่งเสร็จก่อนแล้วค่อยนวด ส่วนด้านขวานี่ก็จะเป็นจุด แช่น้ำแข็งนะครับไอบาร์สิบห้าองศาซี ก็วิ่งเสร็จก็มา แช่ น้ำแข็งได้ครับ ตรงนู้นก็สนามกีฬาครับ โอเคครับเหลืออีกสิบห้า เหลืออีกสิบนาทีครับจะปล่อยตัวละเดี๋ยวเรา ไปดูกันที่ จุด สตาร์ทกันนะครับ ไปดูก่อน ก็ไม่ได้ วอร์มอะไรมากมายครับ วอร์มนิดๆหน่อยๆพอครับ
และที่สำคัญค่ะตอนนี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
ไปวอร์มเอาหน้างาน
นะคะผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จความยิ่งใหญ่นะคะของสุพรรณบุรีเมืองเหน่อมาราธอนนะคะครั้งที่ห้าในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญค่ะคุณท็อปวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ
นี่นะครับ
พร้อมด้วยนะคะดรสุวรรณศิลปอาชาค่ะ คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยนะคะในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ
สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนักวิ่งที่มาจากทั่วทุกสารทิศนะครับขอต้อนรับสู่สุพรรณบุรีเมืองเหน่อมาราธอนครั้งที่ห้าครับขอบคุณทุกๆคนที่ให้เกียรติกับพวกเราที่สุพรรณนะครับในวันนี้ก่อนอื่นต้องกราบขออภัยเส้นทางวิ่งนะครับตอนที่ถึงหน้ามังกรอาจจะขลุกขลักสักเล็กน้อยอันนี้ความผิดของผมล้วนๆเลยเพราะว่าปกติเวลาเราจัดเมืองเหน่อมาราธอนมันไม่เคยชนกับตรุษจีนนะครับปีนี้เผอิญเจอกับงานตรุษจีนที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเส้นทางวิ่งอาจจะคดเคี้ยวเล็กน้อยกราบขออภัยแต่รับประกันได้ภาพถ่ายออกมายังสวยเหมือนเดิมนะครับปีหน้าเมืองเหน่อมาราธอนครั้งที่หกนะครับเราดูตารางตรุษจีนเรียบร้อยแล้วเป็นตอนช่วงเดือนมกราคมดังนั้นเมืองเหน่อมาราธอนปีหน้าเดือนกุมภารับประกันเส้นทางวิ่งจะสะดวกสบายเหมือนเดิมทั้งนี้ทั้งนั้นในวันนี้นะครับปีนี้เช่นเดิมนะครับเราต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็น หนึ่งร้อย plus นะครับของทางไทยเบฟทางพี่ป๊อปสุรพลอุทินทุที่ให้เกียรติกับพวกเราทุกๆปีขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับขอบคุณสตาฟทุกๆคนงานนี้เป็นหนึ่งในไม่กี่งานในประเทศไทยนะครับเราไม่มี organizer นะครับแต่ละ
นี้ด้วยนะคะ ขอเสียงความพร้อมของฮาล์ฟมาราธอนหน่อยค่ะ
ค่ะ
เยี่ยมมากเลยนะคะ
ค่ะในระยะนี้นะคะเราก็ได้ผู้ใหญ่ใจดีนะคะในจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะได้มาร่วมบันทึกภาพกับทุกๆท่านเลยนะคะนะคะนำโดยนะคะท่านวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ
น้องเหน่อของเราจะขออนุญาตร่วมบันทึกภาพด้วยนะคะ
ค่ะ น้องเนยนะคะแต่งตัวตั้งแต่ตีสองนะคะตอนนี้ก็รู้สึกว่านะคะหน้ามืดตามัวไปแล้วนะคะ ค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะเราก็จะได้นะคะปล่อยตัวนะคะนักวิ่งนะคะในรุ่นนะคะฮาล์ฟมาราธอนค่ะนะคะเป็นพี่รองนะคะรุ่นระยะ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตรค่ะ นะคะอีกสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะมานับถอยหลังพร้อมๆกันนะคะในส่วนของนะคะการปล่อยตัวฮาล์ฟมาราธอนนะคะในงานสุพรรณบุรีเมืองเหนือมาราธอนครั้งที่ห้านะคะในนามของจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ อ้าวอ่ะพี่พี่พี่ อ่านะคะ ค่ะกางเกงจะหลุดไหมคะน่ะอ่านะคะ ค่ะเราอยากแบบเสียงเฮ่อะไรสักหน่อยไหมคะพี่พี่
ด้านหลังนะคะขอเสียงสัญญาณเฮ่นะคะ
หนึ่ง
สำหรับดังๆสำหรับฮาล์ฟมาราธอนหนึ่งสองสามเฮ่
นะคะ
เยี่ยมมากระยะนี้ก็เรียกว่าเป็น
นะคะ
พี่โตโก้นะคะอยากมีส่วนร่วมไปทุกช็อตเลยทีเดียวเชียวนะคะ
อ่ะ ค่ะ
ตอนนี้นาทีสุดท้ายแล้วนะคะทุกท่านนะคะนักวิ่งของเรานะคะก็จะพร้อมแล้วนะคะ
โอเคครับ เหลืออีก หนึ่งนาทีครับ
ค่ะ
เหลืออีกหนึ่งนาทีครับ
โอ้นะคะอย่างเงียบอย่างเงียบนะคะอย่างเงียบนะคะอย่างเงียบแล้วกองเชียร์ว่าไงคะกองเชียร์
ใกล้ละใกล้จะปล่อยตัวแล้ว
กองเชียร์อย่างเงียบนะคะ
ครับอีกสามสิบวินาทีนะครับอีกสามสิบวินาทีเราจะปล่อยตัวนะครับ นะครับสามสิบวินาทีวอร์มร่างกายค่อยๆไปนะครับแล้วค่อยๆกลับนะครับเหลือเวลาอีกยี่สิบวินาทีนะครับเดี๋ยวเราจะนับถอยหลังกันที่สิบวินาทีนะครับเวลาวิ่งดูเส้นทางกันให้ดีนะครับขอให้ทุกคนวิ่งกันให้สนุกขอให้ประทับใจกับตลอดเส้นทางวิ่งของพวกเราครับเหลือเวลาอีกเจ็ดวิหก
ห้าสี่
ห้า สี่
สาม
สาม
สอง
สองหนึ่งศูนย์
โอเคครับ นี่นะครับเริ่มแล้วครับระยะฮาล์ฟมาราธอน เดี๋ยวเราปล่อยตัว ตอนท้ายนะครับเดี๋ยววิ่งไปก่อน เดี๋ยวไม่ทันปล่อยตัวด้านท้าย ไปครับ
แห่งโชคลาภนะคะขอให้ทุกท่านได้ผ่านแล้วก็ได้รับพรกันทุกคนทั่วหน้าค่ะ
โอเคครับ
ไปค่ะยาวไป เยี่ยมมากเลยสำหรับฮาล์ฟมาราธอนทุกท่านเลยค่ะ
โอเคครับปล่อยตัวแล้วครับ ไปครับ
ค่ะแล้วก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการปล่อยตัวนะคะกับนักวิ่งนะคะในระยะฮาล์ฟมาราธอนค่ะ
ครับปล่อยตัวระยะฮาล์ฟแล้วครับ
เดี๋ยวเราขอเรียนเชิญท่านได้พักผ่อนในที่บทสักครู่หนึ่งนะคะก่อนที่จะ
อ่ะกองเชียร์เชียร์ยาวๆไปเลยจ้า
ไปครับออกสนามกีฬาแล้วครับ ก็ ปล่อยตัวด้านท้ายนะครับ คนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับยี่สิบเอ็ดโลเมื่อกี้ดูแล้ว แป๊บเดียวก็หมดแล้วครับ น่าจะ น่าจะพันกว่าๆเลย ก็อาจจะถึงพันอยู่ครับ ประมาณนะครับไม่ไม่เยอะมากครับ ไปครับ เราก็เป็นแนวหลังนะครับ ไปเรื่อยๆ ก็วิ่งไปเรื่อยๆครับ เพื่อความออกกำลังกายครับไปเริ่ม